สวัสดีเด้อนะครับ พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ทุกทุกๆคนนะครับที่เข้ามานะครับ รับชมรับฟังนะครับ พี่น้อง มันก็เหลืออดแล้วนะครับ อีเวนนี้นะครับ ไม่รู้มันอยู่ไหนนะครับ พี่น้อง อยู่ต่างประเทศนะครับ ยังมาสอดรู้สอดเห็นนะครับ <laughs> เรื่องของชาวบ้านเขาทุกเรื่องไปนะครับ พี่น้อง ไม่ว่าเขาจะทำเหี้ยอะไรอีเวนนี่ก็ออกมา พูดทุกเรื่องนะครับ พี่น้อง พูดทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเด็กนะครับ พี่น้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเด็ก เรื่องผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ไปล้อเลียนพ่อแม่เขา มันถูกมันต้องหรือเปล่าอียานอีเวน มันไม่ถูกนะ มึงก็โตแล้วแก่จะเข้าโรงแล้วมึง ไม่ใช่ไม้ใกล้ฝั่งไม้ใกล้ลงเรื่อย ไม่รู้เขาจะเฉือนมึงวันไหนอีเวน อียานนี่เป็นหมอยแซมแตดเขาตลอดเลยนะมึงนี่ ไม่ใช่เห็บไม่ใช่หมัดหรอกพี่น้องที่เกาะ กระแสเขาเกาะประเด็นเขา อีเขียดคันคากกิน แมงวันเมื่อคืน มันเข้ามาแม่นนะครับพี่อุ้ยอียานก็เข้ามานะพี่น้องเอ้ยเข้ามาในช่องผมนะครับ เข้ามา อีเวนนี้นะครับ พี่น้อง มึงจะตายแล้วมึงจะ ลงหลุมแล้ว ยังออกมาพูดแบบนี้อีกนะครับ พี่น้องเพื่อ นะครับ ออกมาพูดเพื่อดูไม่ดีนะครับ พี่น้องเพื่อดูไม่ดี เพื่อดูไม่ดี เพื่อ ให้คนอื่นเข้าใจผิดแบบนี้นะครับพี่น้อง เกี่ยวกับการทำบ้านการทำห้องน้ำของลุงวางเรื่องของน้องตอง มึงเป็นเหี้ยอะไรกูถามมึงหน่อย หรือเรื่องของแอดมินน้อย หรือเด็กนะครับมันเอาหมดเลยพี่น้องอีเวนนี้นะครับมันเกี่ยวอะไรกับมึง อียาน กูถามมึงหน่อยมึงจะตายบ่ มึงไม่เว้นสักอย่างเลยอีเวนนี่ ไม่เว้นสักอย่าง ไม่เว้นสักเรื่องเลยนะครับพี่น้อง เล่นทุกอย่างทุกประเด็น เหมือนกับเรื่องของลุงหว่างกับน้องตองก็พูดอยู่นั่นแหละพี่น้องนะครับ พอมีกระแส พอมีประเด็นขึ้นมา มึงจะมาพูดทำเหี้ยอะไร กูถามมึงหน่อย ยามเขาไม่มี ยามเขาตกอับเนี่ย มึงเข้ามาช่วยเหลือเขาหรือเปล่า อีควาย ไม่มีอีไหนหน้าไหนเข้ามาช่วย บักแป้งนะก็ตัวดีพี่น้องนะครับ ฐานะคนบ้านเดียวกันว่ะ <coughs> เป็นญาติเป็นพี่เขยกัน มันใช่อยู่นะครับ แล้วมึงหยิบยื่นอะไรให้เขาบ้าง ในตอนนั้นน่ะ ตอนที่เขาลำบาก บางคนก็บอกว่าให้ญาติพี่น้องเขาไปรับ จะไปรับเหี้ยอะไร ญาติพี่น้องก็ไม่ได้ช่วยเขาประมาณขนาดนี้นะครับพี่น้อง ไม่ได้ช่วยขนาดนี้ ลุงหว่างก็ยังขอบคุณ FC นะครับ พอตอ ที่ลุงหว่างได้มีถึงทุกวันนี้นะครับพี่น้อง มีชีวิตที่ดีขึ้น ลูกก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับพี่น้อง มันก็ดีกว่าเก่านะครับพี่น้อง <coughs> ถือว่าดีกว่าเดิมนั่นแหละพี่น้อง มันไม่เกี่ยวกับญาติพี่น้องนะครับพี่น้อง เรื่องแบบนี้นะ ขนาดญาติพี่น้องก็ไปยืมเงินแค่ 1,000 2,000 นะครับ ก็ยังโดนด่ามาอีกนะครับ ยังโดนด่ามาอีก เขาก็โตแล้วนะครับพี่น้อง ก็ออกมาเป็นประเด็น ออกมาเป็นคอนเทนต์อีก มึงนี่ มึงรู้ลึกตื้นหนาบางขนาดไหนถึงออกมาพูด เขามาทำงานกับกูไม่รู้กี่เดือน อีเวร ความลำบากเขามันเป็นยังไง พวกมึงเคยเห็นไหม ในวันที่เขาไม่มีใคร ในเวลาที่เขาเดือดร้อน กูกล้าออกมาพูดเพราะอะไร เขาเคยมาทำงานกับกู กูช่วยเหลือเขา ในคนที่ตกทุกข์ได้ยาก พอมีประเด็น พอมีกระแสขึ้นมา เอาแล้วมึง แป้งก็ตัวดี อียานนี่ก็อีกตัว มึงมาพูดเพื่ออะไร หาสแต็กอะไร กูถามพวกมึงหน่อย ในวันที่เขาไม่มีอะไร เวลาเขาเดือดร้อน เคยเห็นหัวเขาไหม เงินแดงหนึ่งเคยช่วยเขาไหม เคยหยิบยื่นอะไรให้เขาบ้าง กูถามหน่อย กูถามมึงแน่ มึงหยิบยื่นอะไรให้เขาบ้าง เห็นเขาเป็นพี่เป็นน้องไหม ถ้าคนไม่มีนะครับพี่น้อง เขาไม่นับญาติด้วย <coughs> เขาไม่นับญาติด้วย เขาไม่อยากรู้จักด้วยซ้ำนะครับพี่น้อง มีเปรตยุแหย่นะครับพี่น้อง เปรตยุแหย่ทุกเรื่องนั่นแหละพี่น้อง มาแนะนำอย่างนั้น แนะนำอย่างนี้ พู้นไปแนะนำพ่อมึงพู้น ทำไมเมื่อก่อนไม่เห็นหัวเขา <coughs> ไม่ช่วยเหลือเขา พอมีประเด็นแล้วหยิบมาพูด ในฐานะเพื่อนบ้านกัน ฐานะเป็นพี่เขยว่านะครับ โอ้ กูจะขานหมากแบนใส่ดี กูก็ไม่ใช่ญาติกู กูก็มาช่วยลุงหว่าง กูสงสารน้องตอง น้องแหม่มกำลังเรียนตอนนั้น ป้าแตนก็ได้แนะนำในการเปิดช่องนะครับพี่น้อง เพราะเขามีปัญหาครอบครัวกันตอนนั้น กูจะพูดให้มึงฟังอียาน ตั้งแต่ต้น เมียเขาไปมีคนใหม่นะครับพี่น้อง ก็อยู่ด้วยกันดีๆ นี่แหละ ไม่รู้เป็นอะไรเนาะ รู้จักกันทางเฟซทางอะไรนี่แหละนะครับ หรือเพิ่นอยากลองของใหม่ก็ไม่รู้นะครับพี่น้อง มักของใหญ่ของยาวก็ไม่รู้นะพี่น้องเนาะ ผมก็ไม่รู้แหละนะครับพี่น้อง FC เนาะ มากๆ อะนะพี่น้อง ก็ทิ้งนะครับ ลูกๆ ไว้กับลุงหว่างทั้งหมดนะครับพี่น้อง ที่ได้คุยกันมานะ กับลุงหว่างนะครับพี่น้อง ในฐานะคนรู้จักกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนั้นผมก็ขาดคนงานเนาะ ก็คุยกับลุงหว่างไป ไปทำงานกับผม เพื่อลูกๆ จะมีรายได้ไปโรงร่ำโรงเรียน เอาไปนั้นก็เอาช่างตั้ม แต่ให้ผมทำคลิปไลฟ์สด สบายลุงหว่างเอ้ย เฮ็ดไปโลด <coughs> นะครับพี่น้อง ก็ต่างช่วยกันไปนั่นแหละ มีหยังก็ทำคลิปไปด้วยกันนี่แหละลุงหว่างเอ้ยว่ะ ก็ดีกว่าไม่มีรายได้อะไรเลยนะครับพี่น้อง ที่เราดึงมาช่วยงานนี่ กูอยากพูดให้มึงฟังอียาน แต่ละตัวแต่ละตัวที่ออกมาพูดนี่ มึงเคยช่วยเหี้ยอะไรเขา ถาม กูขอถามหน่อย กูขอถามหน่อย ที่ออกมาพูดนี่ มึงได้ช่วยเหมือนกับลุงกับป้าไหม ให้ชีวิตใหม่เขา ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ที่เมตตาลุงหว่างกับน้องตองนะครับ ที่เห็นความสำคัญเนาะพี่น้องนะครับ ขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮงนะครับ ทุกๆคนนั่นแหละนะครับ แล้วก็ FC ที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ลุงหว่างด้วยนะครับพี่น้อง จะบอกว่าเป็นพี่เป็นน้อง เป็นพี่น้องจะไปรับเอาอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ใช่นะครับพี่น้อง <coughs> มันขึ้นอยู่กับลุงหว่างนะครับพี่น้อง แกก็หากินเพื่อปากเพื่อท้องแกนะครับพี่น้อง อย่ามาพูดเลยว่าพี่น้องจะไปรับเอาอย่างนั้น รับเอาอย่างนี้ มันไม่ใช่นะครับพี่น้องเอ้ย เงินทองนะครับ เวลาไม่มีใครหยิบยื่นให้ ไม่มีนะครับพี่น้อง จะมาพูดหาสแต็กอะไร มันก็มี FC ป่วน FC ปั่นฝั่งนู้นด้วยนะครับพี่น้อง ถ้าไม่รู้ต้นสายปลายเหตุก็อย่ามาพูด อย่ามาเสือก อียานี่ก็ตัวดี อีเวรนี่ ถ้ามึงไม่รู้ก็อย่าพูด รู้ 10 อยากรู้ร้อย รู้น้อยไปอยากพูดเยอะ ส้นตีนกูนี่ พอเป็นกระแสขึ้นมาแล้วออกมาพูดเขาอย่างนั้น พูดเขาอย่างนี้ โอ้ย อีห่ามึงเอ้ย อีสันดานหมานี่แม่ มึงก็ซั่วตายแม่มันเถอะ อึดเงินใช้ปานนั้นติมึง ก็ทำความดีบ้าง อีเวร ไม่ใช่นั่งใส่ร้ายเขาไปวันๆ รอถึงเวลาตายของมึง กูขอไว้อาลัยล่วงหน้าไว้กับมึงเลยนะ อียานนะ ก่อนมึงจะลงหลุมนะ อีเวร กูขอไว้อาลัยล่วงหน้าไว้กับมึงเลย ก่อนมึงจะตายมึงก็ทำความดีบ้างให้กับชีวิตมึงบ้างเคยทำไหมความดี ถ้าไม่รู้กูจะเอาตีนบอกให้ อีเวน กูจะเอาตีนบอกให้ถ้าไม่รู้ กูจะตีนน้อยๆของกูนี่แหละบอก สอนมึง ถ้าไม่รู้จัก รู้10อยากพูดร้อย รู้น้อยอยากพูดเยอะ อยากพูดหลายนะพี่น้อง มันก็เกินไปแล้วมึงนี่ อีหลีพี่น้อง อีเวนตะไลนี่ แต่ละหมักแต่ละอีเนี่ยพอมีประเด็นเนี่ยว่ามาดิ้นแล้วครับทุรนทุราย ก็ฮอดกี่ไส้เดือนตายแดดพี่น้องเอ้ย <coughs> ก็ฮอดกี่ไส้เดือนตายแดดอีก เว้าหาสแตกหยัง เว้าแล้วมันได้หยังขึ้นมาช่วยหยังเขาเด้ มึงช่วยอะไรเขาบ้างกูถามมึงนี่ <laughs> เงินแดงแดงหนึ่งก็บ่ได้ช่วยเขา อีเวนเอ้ย เฒ่าหลายชั่วหลายเนาะมึงเนาะ ใหญ่ย้อนกินข้าวเฒ่าย้อนเกิดถึงซื่อๆ อีห่านี่ พูน เขาก็ดูจากพ่อจากแม่มึงนู่นแหละ พ่อแม่มึงบ่สั่งสอนติ เฒ่าซื่อๆเนาะ เฒ่าดีดอกอีห่านี่กับพี่น้องเอ้ย ด่าก็ไม่สมหรอกพี่น้อง เดี๋ยวอีกไม่นานก็ตายหรอกพี่น้องนะครับ คนแบบนี้นะครับ ศาลากลางบ้านมันเฮ็ดยังช่างตั้มจักนะครับผมไม่รู้นะครับ จักแล้วโบแล้วแหละพี่น้องเนาะ ศาลาน่ะก็กว้างฮอดอัน <coughs> ศาลาวัดผู้ใดพี่น้องทางใหญ่เนาะ เฮ็ดปานขี้ดินเจ้าของ เขาก็หน้าบูดอยู่แล้วมั้ง <laughs> เจ้าของขี้ดินกะ เฮ็ดหยังก็เหลือหีหมูหีหมาพี่น้องเอ้ย มันเงินอยู่ไสเฮ็ดบาทนี้ บ่มี พี่นี่นะครับสวัสดีครับ เงินอยู่ไส ขอในเว็บซีบ่ พอได้เว้าใส่เขาบาทนี้ มันบ่เบิ่งงอนเหลียวเบิ่งงอนเจ้าของนะมันบ่วิดเจ้าของนะกูเว้าอยู่ กูเว้าแล้ว บัดเว้าใส่ผู้อื่นเก่งแท้เนาะ มันบ่ได้ห้ายังได้ตายเท่าเว้าคนแบบนี้ได้ตายแต่พูดนะครับพี่น้อง FC ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างหรอกพี่น้องเอ้ยบัดเว้านะครับหลายลึดๆนะครับเก่ง บัดลงมือทำเด <laughs> บ่เห็นพี่น้องเอ้ย แต่พูดให้เขา เพื่อให้เขาดูไม่ดี เออ FC ก็ดูออกนะครับว่ามันเป็นยังไง สังคมของพวกนี้นะครับพี่น้อง ถ้ามันไปอยู่รวมกันเนี่ย โอ้ย ประเทศชาติมีแต่ความชิบหายนะครับ มีแต่ล่มจมนะครับพี่น้องเอ้ย มีแต่คนนี่แหละพี่น้องสร้างชาติ หมามันสร้างชาติไม่ได้หรอกพี่น้อง เออ <laughs> หรือว่ามันเป็นหมาบ่พี่น้อง เออ พวกเวรนี่ เออ <coughs> จะเอาเรื่องเขามาพูดทำไม มึงก็ไม่ได้ช่วยเขาอะไรมากมาย เออ ไม่ได้ทำอะไรให้เขา เออ เขาไปอยู่นั่นชีวิตเขาก็ดีขึ้นแล้ว เออ มึงจะไปเหนี่ยวรั้งเขาทำไม มึงนั่นแหละอิจฉาเขา เออ พวกมึงนั่นแหละอิจฉาเขา เขาไปอยู่นั่นชีวิตเขาก็ดีขึ้นแล้ว เออ จะให้เขาตกต่ำเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง เหมือนกับมันพูดให้ลุงนั่นแหละ การออกมาพูดแบบนี้นะครับพี่น้อง ช่องแกไม่มีแอดมินเหรอครับพี่ๆ ช่องใคร ช่องพี่หว่างขาบอก พี่อุ้ย ช่องพี่หว่างขาน่าจะมีแอดมินอยู่มั้ง พี่อุ้ย หรือช่องใคร เออ มันคงนึกว่าจะมี FC โอนเงินให้มาทำศาลากลางบ้าน FC โอนน้อย <laughs> มันก็ไม่เสร็จแล้ว ตั้งเสลออยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย ผัดหายใจห่วมกับผู้อื่นอยู่ เออ <laughs> ถ้าแน่จริงอะ จกเงินเจ้าของออกโลดแหม เออ เฮ็ดหยังมันก็เกินไปนะครับพี่น้องเนาะ เออ เหลือหีหมูหีหมานะครับ เฮ็ดหยังบ่เบิ่งสภาพเจ้าของ ช่องลุงหว่างไม่มีแอดมินค่ะ น้องอุ้ยอ้าย <coughs> เมื่อก่อนก็จะมีเต๋าเวอร์เนียนะครับพี่น้องเนาะ ตอนนั้นเนาะ เออ ช่องลุงหว่างไหน <laughs> เออ อีหลีนะครับพี่น้อง ต้นสายปลายเหตุมันเป็นแบบนี้อียาน กูก็ช่วยเหลือลุงหว่างเหมือนกัน มาอยู่กับกูก็หลายเดือน อันนี้กูเอาความจริงออกมาพูด แต่ละตัวแต่ละหมากแต่ละอีนี่ที่ออกมาพูดนี่กูถามมึงแน่ <laughs> มึงช่วยอะไรเขา แล้วหมากแป้งนี่มึงซ่อยหยังลาว อียานนี่ ได้เท่าเว้า <laughs> ลุงพลกับป้าแตนได้ช่วยเปิดช่องไงทีแรก มึงเนี่ยไปช่วยไปเขาไปนั่น เฮ้อ ย่านแต่เขาได้พี่น้องนะครับ <laughs> อีหลี <coughs> ก็สงสารนี่แหละ ผมสงสารน้องตองกับน้องแหม่ม แหม่มกำลังเรียนตอนนั้นนะ ไปลุงหว่างว่ะ โอ้ย บ่มีเงินช่างตั้มเอ้ย เฮ็ดแนวใดเนาะ ไป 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 เฮ็ดงานข่อยไปลุงหว่างไปว่ะ เอาจบเจือก็ว่า ก็พอได้เงินไปโรงร่ำโรงเรียนอยู่ว่า ลุงหว่างเอ้ย เจ้าจะไปเฮ็ดงานนำแนวใดวะ เจ้าอยากไลฟ์สดก็ไลฟ์นะแม่ว่า อยากเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดว่ะ เนาะพี่น้อง ขนาดไปทำงานกับพี่กับน้อง ไปทำงานกับน้องลุงหว่างเนาะ ลุงหว่างไปทำด้วยนี่ <laughs> ไปไลฟ์สดหรือไปเฮ็ดคลิปนี่ โอ้ จะมาทำแบบนี้ จะมาไลฟ์สดแบบนี้ ไปไปเมือโลดเขาว่าพี่น้องเอ้ย มันบ่เหมือนข้อยได มันไม่เหมือนผมได ไม่เหมือนลุงได <coughs> ลุงหว่างก็ไม่ไปนะครับ พี่น้องเนาะ ไปทำงานก่อสร้างนี่แหละ ใครที่บอกว่าญาติน้องลุงหว่างจะไปรับตัว มันไม่ใช่นะครับ พี่น้อง จะไปรับให้หยัง รับเพื่ออะไร มีเงินให้ลาวติ ยื่นเงินให้ลาวใช้บ่ ถามแน่ เป็นไผยื่นเงินให้ลาวใช้ แต่ไปยืม 1,000 ก็โต้ย ทั้งป้อยทั้งด่าพี่น้องเอ้ย เจ้ามีปัญญาใช้ข้อยบ่ว่านะครับ พี่น้อง นี่แหละกูจะเตะปากพี่น้องเอ้ย อีที่ออกมาเว้านี่ หมากที่ออกมาเว้านี่ บ่ฮู้จักห่าหยังก็สู่เว้าแหม ไม่รู้ก็อย่าพูด ไปรับหาสแต็กหยัง เงินให้เขาใช้บ่ เงินจะอยู่จะกินนี่ยื่นให้เขาบ่ อีหลี เนี่ยน้องตองได้รำมันก็มีรายได้พี่น้องนะครับ มาจุนเจือครอบครัว มีเงินเก็บเพื่ออนาคตในวันข้างหน้านะครับ เทื่อน้องเขาอยากเรียนเด้ แม่นบ่พี่น้อง อีหลี ให้เขารู้จักเก็บเงินเก็บอะไรเนาะพี่น้องเนาะ เพื่ออนาคตข้างหน้านะครับ ของตัวเองนะครับ ในการที่จะไปเล่าเรียนต่อนะครับ พี่น้องที่สูงขึ้นไปเนาะ นี่คือนะครับ การให้โอกาสนะครับของน้องเขา ขนาดพี่น้องก็ยังไม่หยิบยื่นให้เขานะครับ พี่น้อง มันก็ตัวไผตัวมันนะครับ อีหลีนะครับ คู่มื้อนี่ตัวไผตัวมันนะครับ พี่น้อง เขาก็เพราะเขานะครับ พี่น้อง ขนาดพันเดียวก็ยังป้อยยังด่าเนาะ เพื่อสิได้ก็มากับพี่น้องเอ้ย ไม่ได้มาง่ายๆ ได้มาจากการด่าได้พี่น้องเอ้ย เจ้ามีปัญญาใช้ข่อยบ่วะได้พี่น้องเอ้ย ขนาดถีบหัวยันตีนออกได้พี่น้องเอ้ย เราเว้าให้ฟังได้ลุงหว่างนะ ว่าบ่มีเงินให้น้องแหม่มไปโรงเรียน ช่างตั้มเอ้ย อ้าว เงินข่อยก็ได้ลุงหว่างเอ้ยว่า เงินดำพันดำหยังกะ มันยังทำงานให้ข่อยคือก็ได้ว่า เดี๋ยวข่อยหาเอาก็ได้ว่า ถ้าเงินไม่มากมายแล้วก็ยื่นให้อยู่นะครับ พี่น้องเนาะ ช่างตั้มน้องแหม่มไปไหนนะครับ ไม่รู้นะ น่าจะไปทำงานมั้งนะครับ ผมก็ไม่ได้ถามลุงหว่างเนาะ น่าจะไปทำงานนั่นแหละ เรียนจบ ลุงหว่างก็ โอ้ย ไม่มีปัญญาส่งต่อแล้ว ช่างตั้มเอ้ย ไม่มีปัญญาส่งต่อแล้วเราว่า อ้าว ว่าเขาใหญ่เนี่ย เขาไปหาเรียนเอาต่อโลดว่าลุงหว่างเอ้ย เฮาก็เลี้ยงส่ำนี่ล่ะ ได้ส่ำนี่ เฮาปัญญาเฮาส่ำนี่ก็ส่ำนี่ล่ะว่า <coughs> หัวข้อช่างตั้มสะใจมากนะ ช่างตั้มตรงเป๊ะเลยนะครับ มันจะดีมันจะเลวมันก็เรื่องของเขา ใช่นะครับ พี่น้องเอ้ย จะมาเสือกทำไม มันหนักหัวพ่อหัวแม่มึงติ กูถามมึงแน่ มึงไปดูแลครอบครัวของมึงดีกว่าไหม ไปดูชีวิตให้มึงให้มันดีขึ้นดีกว่าไหม ถึงจะมาบูลลี่คนนั้นคนนี้ มาบูลลี่เด็ก นี่แหละตัวดี มึงจะมาเว้าหาสแต็กหยัง น้องจบแล้วทำงานแล้วนะครับ ผมก็ดีใจกับลุงหว่างด้วยนะครับ พี่น้อง อาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันเร็วได้พี่น้อง ไอ้หาเงินนะ แป๊บแป๊บเดียวได้พี่น้องเนาะ คนคาบมากาคาบหนีพี่น้องเอ้ย คนนี่คาบมากาคาบหนี เงินบ่ใช้คือใบไม้อยู่ป่าได้พี่น้อง อีหลี ถ้าหามาไม่ใช้มันก็เหลือแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นคนคาบมากาคาบไปแล้วพี่น้อง กาคาบหนีแล้ว สิหามาลายได้นะครับ เงินเนาะ ทุกวันนี้ก็หายากพี่น้อง สองปากสามปากกินกับคนเดียวพี่น้อง เห็นเขาได้ดีแล้วไปอิจฉาเขาบ่ซะ ก็แม่นละ อิจฉาเขากูว่านะ ยามเขาบ่มีเด้ คือบ่หาให้เขา คือบ่หยิบยื่นให้เขาแน่นะ อันนี้ผมพูดความจริงได้นี่ ไม่ใช่ออกมาพูดหาสวรรค์วิมานอะไร เพื่ออยากให้เขาออกมาบ่ เพื่อพูดให้ลุงให้ป้าดูไม่ดีบ่ มันก็เป็นนิสัยของพวกมึงอยู่แล้ว แม่นบ่พี่น้อง มันเป็นสันดานของพวกมันอยู่แล้ว มันเป็นอาชีพของมันอยู่แล้ว เป็นประเพณีของพวกมันอยู่แล้ว ที่พูดใส่ร้ายให้คนอื่น <laughs> อีหลี เว้าความจริงเด้พี่น้องเอ้ยนี่ มันสิเว้าดีนำคนจักเทื่อติพี่น้อง ไม่พูดดีกับคนหรอกพี่น้อง พวกนี้ ผมกล้าพูดเพราะอะไร ลุงหว่างมาทำงานกับผมไม่รู้กี่เดือนนะครับ FC อยู่ตรงนี้ FC ผมรู้นะครับ แม่นบ่พี่น้อง มาทำงานกับผมไหม ผมตั๋วอยู่บ่ เอา ผมโกหก FC ไหม ผมไม่ได้โกหก อันนี้คือความจริงนะครับพี่น้อง ผมรู้จักปัญหานะครับของลุงหว่างนะครับ แกมีปัญหาอะไรแกก็พูดนะครับพี่น้อง ลุงหว่างแกเป็นคนแบบนี้นะครับ ซื่อนะครับพี่น้อง ซื่อจนจักสิว่าแนวใดล่ะพี่น้อง ลางเทื่อก็บอกจนเห็นไม้แก้งขี้พุ้นได้พี่น้อง ยังฮู้จักอีหลี ไอ้คนประเภทนี้ คนพวกนี้นะครับพี่น้อง เราจะจ้องที่จะทำร้ายคนอื่น ตัวเองน่ะดีหมดนะครับ คนอื่นเลวในสายตาของพวกมัน แต่ความเลวของพวกมึงทำไมไม่ออกมาพูด อียาน ลูกเต้ามึงนะออกมาทำคอนเทนต์หน่อยสิ อีเวร ลูกผัวมึง มึงแน่จริงไหม มันดีขนาดไหน ลูกผัวมึงดีขนาดไหน ถึงออกมาพูดให้คนอื่น อีเวร อียาน อียานยันแตด อีหมอยแซมแตด พี่น้อง บ่แม่นเห็บ บ่แม่นหมัดดอก มันฝังอยู่นั่นแหละ กูเปรียบเทียบให้มึงแบบนี้เลย อีเวร อียาน อีหมอยแซมแตด มึงก็ถ่ายทำถ่ายชีวิตลูกมึงบ้าง เห็นไหม ชีวิตครอบครัวมันถ่ายให้ดูไหมพี่น้อง นั่นละมันจั่งสิบาปพี่น้องนะครับ มัน โอ้ย ของขึ้นคุณมีนาเอ้ย <laughs> มันลงยากเลยพี่น้องเอ้ย เว้าเลย โอ้ย นะครับ สูนโลดวันอีห่านี่พี่น้องเอ้ย เฒ่าหลายชั่วหลายพี่น้องเอ้ย เฒ่าหลายชั่วหลาย หีบตายให้มึง อีหยาดเอ้ย อีเวรนี่